พี่แกโดนเตะเป้าไปกี่ทีเนี่ย
うざいくらい叫んだってくれたって譲れない日々よ。
สำหรับใครที่รู้คำตอบก็สามารถพิมพ์คำตอบกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เอาล่ะ วันนี้ก็มาต่อกันกับรีวิว Chainsaw Man ตอนที่สองกัน อีกหนึ่งอนิเมะที่อาร์ตทำรีวิวเป็น by week นะ สำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามาดูรีวิวของอาร์ตเลย อาร์ตขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้มี spoil ของ Chainsaw Man ตอนที่สอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อาร์ตแนะนำให้ไปดูกันก่อนเลย ก็จะมีที่สามารถดูได้ก็มี Amazon Prime แล้วก็อีกที่นึงก็คือ Anyone Asia ซึ่งเราต้องเป็น member เท่านั้นแล้วจะดูได้แต่มันจะช้าประมาณ week หนึ่งเอาล่ะ แต่ถ้าใครโดน spoil แล้วไม่เป็นไร งั้นเราก็ไปฟังรีวิวพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นอาร์ตขอบอกความรู้สึกอาร์ตก่อนเลยนะ อาร์ตชอบตอนที่สองมากกว่าตอนที่หนึ่งมากๆเลยนะ ถึงแม้ตอนที่หนึ่งเนี่ยจะมีฉากแอคชั่นดีๆกับฉากดราม่าของโปจิตะ แต่โดยรวมแล้วตอนที่สองอ่ะอาร์ตคิดว่าทำได้ดีกว่าตอนที่หนึ่งเยอะเลย สำหรับอาร์ตเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่โคตร perfect เลย โดยเฉพาะการแนะนำตัวละครทั้งใหม่และเก่า การทำให้เราได้รู้จักตัวละครเหล่านั้นมากขึ้นบวกกับการเล่าเรื่องที่สำหรับอาร์ตเลยนะความคิดเห็นอาร์ตไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไป ค่อยๆให้เวลากับทุกซีน จบด้วยแอนิเมชันที่ก็คือทำออกมาได้สวยมากๆ รีวิวตอนนี้อาร์ตจะขอพูดถึงตัวละครเป็นหลักแล้วกันนะ เนื่องจากเราได้รู้จักพวกเขามากขึ้นในตอนนี้ และตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียว
食パンにバターとジャム塗って、サラダ、コーヒー、あとデザート。
เอาล่ะ เรามาเริ่มจากตัวละครแรกที่หลายๆคนรอคอยกันเลยดีกว่า นั่นก็คือมากิมะ ตัวละครที่เราได้เห็นเธอในช่วงท้ายของ อี พี หนึ่ง ซึ่ง อี พี สอง เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจาก อี พี หนึ่ง เลย มากิมะนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่สำหรับอาร์ตนะ อ่านความคิดของเธอได้ยากที่สุด การแสดงออกของเธอนั้นเนี่ยดูผิดแปลกจากมนุษย์ทั่วไปมากๆ มันดูมีทั้งความเย็นชาแบบเสียวสันหลัง แต่เธอก็ดูมีความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยสำหรับตัวเธอเนี่ยไม่ว่าจะมีความรู้สึกไม่ว่าจะดีใจเสียใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย นั่นก็คือสายตาของเธอนั้นเนี่ยดูเย็นเยือกทิ่มแทงด้วยความเย็นชามากๆ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับพลังของเธอด้วย แต่มันก็เป็นการ spoil ที่นอกเหนือจากตอนที่สองนะอาคอมไม่พูดถึงในตอนนี้ละกัน เอาเป็นว่าพลังของเธอนั้นเนี่ยเทพสุดๆ สำหรับเดนจิเองเนี่ยมากิมะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณมากๆ เพราะเธอนั้นเนี่ยเป็นคนทำให้เดนจินั้นได้ใช้ชีวิตแบบที่เขาฝันไว้ โดยแลกกับการที่ตัวเองเป็นนักล่าปีศาจเต็มตัว แถมเดนจินั้นเนี่ยยังโดนมากิมะตกไว้ซะแบบหลงรักโงหัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว สำหรับอาร์ตนะ มากิมะเป็นตัวละครที่เดายาก ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ถ้าใครได้ดูตอนที่สองก็แอบจะได้เห็น glimpse เขาเรียกว่าความโหดของเธอนิดนึงแล้วกัน ตอนที่เธอพูดถึงสุนัขที่ไม่เชื่อง ก็ต้องถูกฆ่าทิ้งไว้อีกด้วย คราวนี้เรามาต่อกันที่ตัวละครที่สองกับอากิเซนไปหรือรุ่นพี่ของเดนจิที่มากิมะให้มาดูแลเดนจิอีกทีหนึ่ง เอาจริงๆสองคู่นี้ระหว่างอากิกับเดนจินั้นเนี่ยก็คือไม่ลงรอยกันตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าความที่อากิเข้าใจว่าเดนจินั้นเนี่ยไม่ได้จริงจังกับการเป็นนักล่าปีศาจขนาดนั้น เข้าใจว่ามาเล่นๆหรือว่ามาเพราะชอบคุณมากิมะมากกว่าซึ่งนั่นก็ทำให้อากิไม่สบอารมณ์มากๆสาเหตุที่อากินั้นน่ะมาเป็นนักล่าปีศาจแล้วก็ไม่สบอารมณ์กับเดนจิมากๆเนี่ยก็เริ่มมาจากครอบครัวของอากินั้นเนี่ยถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาด้วยปีศาจที่อาร์ตจะไม่ขอ spoil ในตอนนี้แล้วกัน ดังนั้นใครที่ดูไม่จริงจังกับการล่าปีศาจสำหรับอากินั้นเนี่ยเขาจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวแต่สุดท้ายไอ้ความไม่ลงรอยเนี่ยก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่อาร์ตคิดว่ามันค่อนข้างพิเศษนะเพราะว่าช่วงกลางๆของตอนนั้นเนี่ยอากิก็เข้าใจเดนจิมากขึ้นหลังจากที่เดนจิเล่าให้อากิฟังว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยการใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอย่างเช่นการมีอาหารดีๆกินการอาบน้ำในอ่างการเข้าห้องน้ำแบบคนปกติการมีบ้านเหมือนคนทั่วไปเป็นสิ่งที่เขาใฝ่หาและใฝ่ฝันมาตลอดและตอนนี้เดนจิเองกำลังใช้ชีวิตตามความฝันนั้นอยู่ซึ่งอากิก็ดูจะเข้าใจเดนจิได้ดีขึ้นนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาสำหรับอาร์ตคู่นี้เป็นคู่หูดูโอที่เข้ากันได้ดีมากๆต่อมาเป็นตัวละครที่อาร์ตขอพูดถึงสั้นๆแล้วกันนั่นก็คือเดนจิเดนจิในตอนนี้เป็นเดนจิที่กำลังใช้ชีวิตตามความฝันแบบที่สัญญากับโปจิตะไว้ เราได้เห็นเดนจิใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วๆไปสิ่งที่ฝันไว้นั้นเป็นจริงหมดแล้วแต่นั่นก็ทำให้เดนจิ struggle อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อความฝันสำเร็จแล้วเนี่ยเดนจิก็ดูแบบ lost lost ขาดเป้าหมายอยู่เหมือนกันแต่ก็นะเพราะความเป็นเดนจิเองเป้าหมายใหม่ของเดนจินั้นก็คือ simple มากๆและกลายเป็นแรงใจทำให้เดนจิเดินไปข้างหน้าต่อได้ซึ่งเป้าหมายของเดนจินั้นเนี่ยก็คือหนานี้มากๆขอไม่พูดในรีวิวนี้แล้วกันแต่ก็ตลกดีและมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าหลุด character ของเดนจิไปอีกด้วย
おうおう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワー。
และมาต่อกับตัวละครสุดท้ายที่อาร์ตเก็บไว้ตอนจบเลยที่อาร์ตขอออกตัวไว้ก่อนว่าอาร์ตอวยที่สุดก็คือ Power ซึ่งความคิดเห็นของอาร์ตในตอนนี้ก็คืออาร์ตรู้สึกว่า Power นั้นเนี่ยทำได้ดีกว่าใน manga อันนี้อาร์ตพูดถึงการเปิดตัวอย่างเดียวนะอาจจะเพราะทั้งลายเส้นทั้งแอนิเมชันมุมกล้องและเพลงพอ Power โผล่มาเนี่ยอาร์ตก็รู้เลยว่าตัวนี้อาร์ตอวยแน่นอน Power นั้นเนี่ยเป็นมนุษย์ปีศาจที่มี ไอ คิว สูงมากๆสูงซะจนเธอมีระบบความคิดความเข้าใจเกือบเทียบเท่ามนุษย์หรือเทียบเท่ามนุษย์เลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าบางทีเธออาจจะมีการทำตัวแปลกๆบ้างก็ตามเพราะเอาจริงๆอ่ะเธอก็เคยเป็นปีศาจมาก่อนนั่นแหละ Power นั้นเนี่ยถูกนำมาจับให้เป็นคู่หูของเดนจิอีกคนหนึ่งซึ่งเราได้เห็นนิสัยของเธอที่ดูหำหามทำก่อนคิดไม่เคยสนใจใครแล้วก็มีความ over confidence สุดๆเป็นตัวละครที่อาร์ตพอนึกออกนะว่าถ้าเกิดมีหลายๆคนอ่ะไม่ชอบเธอ สำหรับความคิดเห็นของอาร์ตนะ Power ดูเป็นตัวละครที่ขั้วเดียวกันกับเดนจิเลยดูเป็นตัวละครที่อยู่ด้วยกันได้เป็นคู่หูที่เข้าขาด้วยกันได้เพราะบ้าทั้งคู่คิดน้อยทั้งคู่อีกทั้งอาร์ตขอแอบเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าตัวละครของ Power นั้นเนี่ยมีประวัติหรือ back story ของเธอที่อาร์ตค่อนข้างชอบมากๆเลยอาร์ตก็ขอให้ทุกคนรอดูกันหวังว่าแอนิเมชันนั้นเนี่ยจะทำได้ดีเทียบเท่ากับใน manga หรือดีกว่าใน manga นะ
これは契約だ。
私の心臓をやる。代わりにデンジの夢を私に見せてくれ。
ก็จบกันไปแล้วในส่วนของตัวละคร ซึ่งสำหรับอาร์ตเอง Chainsaw Man ตอนที่สองเนี่ยเป็นตอนที่อนิเมะเรื่องนี้พยายามสร้างโลกและสร้างตัวละครให้เราได้รู้จักโลกของ Chainsaw Man มากขึ้น แต่ด้วยความที่ตอนนี้นั้นเนี่ยเน้นไปที่การเล่าเรื่องผ่านตัวละครเป็นหลัก ใช้ตัวละครดำเนินเรื่องให้เรารู้จักโลกของ Chainsaw Man มากขึ้น ทำให้ตอนที่สองนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าที่อาร์ตคิดไว้มากๆ เป็นตอนที่อาร์ตดูไม่เบื่อเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นตอนที่อาร์ตชอบมากกว่าตอนหนึ่งซะอีก อาร์ตก็หวังว่าตอนต่อๆไปของ Chainsaw Man เนี่ยจะทำได้ดีเหมือนตอนที่สองนี้ เอาล่ะก่อนจากกันอาร์ตก็อยากให้ทุกคนมาคุยกับอาร์ตนะว่าความคิดเห็นของทุกคนเป็นยังไงบ้าง ชอบตอนที่สองเหมือนกับอาร์ตไหม หรือว่าชอบตอนที่หนึ่งมากกว่า อวยมากิมะหรือว่าอวยพาวเวอร์ก็สามารถพิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย อาร์ตเป็นคนที่ตอบทุกคอมเมนต์นะ ยังไงก็พิมพ์กันเข้ามาพิมพ์เข้ามา อาร์ตอยากคุยกับทุกคน ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วย วันนี้ไปละจบ